ให้แม่
สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official กับพี่น้องเขาดุม ครั้งแรกของมือนี่
อ๋อเว้าน้ำอยู่บ่ว่ามันเป็นดาราดังก็บ่เว้าน้ำ
โอ้ยอยากอยู่ใส่ไปอยู่ในทงปุ่นนะ อยู่ทงมันสองสามมือ เป็นลี่อยู่ทงก็ไม่แต๋ว
มาแต่ไสนี่
มาแต่อันธุระไม่เฮียนจ้ะ หมูบ่เห็นหน้าเช้าตั้งแต่ไปหารับมาสองมือหมูบ่เห็นหน้าจักเทื่อพี่น้อง ลูกบ่ได้เห็นหน้าอีพ่ออยู่
รับก็ล่วงมีเด้อ ได้คลิปไปเด้อแต่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พ่อเด
อีพ่ออีพ่อไหนล่ะ
รับแล้ว
กลับจังไหนรถอยู่นี่
ก็กันแหละ
คันไหนคัน
เราอยู่ในหุ่น
แม่น
ไหนเขาเอารถมาสองคันแล้วจ้า
เอา
รถตู้เนี่ย
รถตู้จ้าเขาให้รถตู้แล้วจ้า พี่ซูเขาจอดทิ้งไว้จ้านี่ไปเอามาเมื่อวานจ้า
เอา ไปกับพ่อเหรอ
ใช่ไปเอามาแล้ว
โอ้ ยมาก
มันไปรับรางวัลจ้า
พ่อการเรากลับเหรอวะแม่
ประกาศ
พี่แป๊ว
กลับไปนอนเดี๋ยวเราก็มา
เดี๋ยวก็มาไปสามจ้า
โอ้ยเดี๋ยวเราก็มาเราเห็นแม่รุ่นเด็ก
เอาไว้แล้วบ้านในรถตู้แล้วบ่มีรถตู้ประจำ
รถตู้ไม่อยู่บ้ากลับห้อง
บ่มีจ้ะ
กับห้อง
สวัสดีจ้า
แม่สวัสดีจ้ะ
แม่งเว้ยขับไป
โอ้เดี๋ยวนี้แก
เออแต่มันตอไหม
ทำอาหารในครัวใหม่อยู่ดิ ขึ้นแม่
บ่กล้าเฮ็ดผมนอนเล่นได้บ่เด้อครัวธรรมดาเลย
ป้า
มีกระดอนกัน
ดมันกว้างหลาย
มันเด็กเขามาชมแล้วก็พอการใช่ พี่น้อง ใหญ่ของเขาครัวใหม่ เรียบร้อย อบปลาหมึกโอ้ยหอมกลุ่มมือนั่น
เนี่ยบอกว่าได้ข้าวกินแล้วจ้ากลับไปนอนจ้า
พี่แป๊วอบปลาหมึก นั่งอยู่หัน
ได้ข้าวกินจ้าเดี๋ยวเรากลับไปนอนก่อน
มาเตือนไปโกสุมค่ะแม่ บอสดาราดังแม่พี่น้อง
หมดแหง
นี่นี่
เล่น
พ่อพ่อดาราดังแล้ว
ป้าดแต่ว่าสัมผัสเนี่ย
ซีรีส์เมื่อวาน
อันนี้ก็หมดแรงครับ เมื่อคืนเล่นซีรีส์ย้อนให้ทุกคนดูเป็นแสนๆครั้งเลยหมดแรง โดนถีบบอกสะ
เอ๊ะเป็นจังไดอัน
ฮะ
นี่เพิ่นเว้าเหตุการณ์เมื่อนั้นเพิ่นโอ้ยนึกว่าสิตายเนาะอ้ายเนาะ มันหลายเทคหลายเนาะ
หลายเจกบ่ผ่านเขาไหม
สากใดเอา
สากแลน สากแลนแล้ว
พี่น้อง
อืม
พี่พี่ย่าวเพิ่นก็เว้าเรื่องเรื่องอัน โอ้ยตายตายผู้นั้นสิไปช่วยก็บ่ได้เพราะว่าเขาทายโดนเนาะ
แมน
ตายตาย
จักเทคพี่เงาฉากนั้น
โอ้ฉากแรกฉากตอนแรกเพิ่นบอกกันว่า
แม่นจ้ะ
เออ
ห้ารอบ
ป๊
หารอบ
มา มือมามือที่สองเจ็ดรอบ
าด
เจ็ดรอบ
แม่น
เรียนจักมือ
สองสองมือครับ
ป๊าดฉากเรียนซื่อๆสองมือพี่น้อง
แม่น
เรียงม่วนฟิล์มดี
<laughs>
วิ่งวิ่งบนทุ่งนา
เนาะ
ใช่
วันละสองชั่วโมงนะถ่ายอ่ะ
ป๊าด
ที่วิ่งบนทุ่งนาแค่นั้นน่ะ
แม่น
บนคันนาในทุ่งอ่ะ
แม่นอะ
อันโต๊ะโต๊ะอีหลีวะ
บ่แต่ว่ามีอีกฉาก
ผู้ใดอุ้ม
แต่ว่ามีอีกฉากหนึ่งตกหลุมอีหยังบ่หลุมเป็นหลุมกับปูบ่หลุมอิหยังเขาเจ้าบ่ ตกอีหลีเลยบาดตอนนั้นแม่น
ตกอีดี
อันอันฉากนาหนางุ่มเมียนขี้ดินน่ะแหมจักฉากไอ้ยาวไทยจักเทก
สองหลุม สองสอง
สอง
สองหรือ
สอง
บื้อ
สามนี่แหละแม่น
เลย
นี่ทุ่มทุนพี่น้องเบื้องหลังบ่แม่นง่ายๆพวกหนูจนว่าแดดเผาเบ
อันนี้ หนางุบหนางุบดีเลย แม่นิ
ด
โอ้ยสุดยอดอีหลีม่วนม่วนถือว่าม่วนอยู่เดะประมาณม่วนอยู่แต่
แม่น เฮาน่ะม่วนอยู่แล้วแต่ว่าผู้ชมเราสิม่วนนำเฮาบ่ม่วนบ่ค่ะพี่น้องซีรีส์มื้อวานนี้ปล่อยไปแล้ว
คันม่วนกดหนึ่งครับ
หรือ
คันม่วนกดหนึ่งพุ่นว่า
นะไอ้ยาวว่ามันม่วนกดหนึ่งค่ะพี่น้อง
ให้เออให้เราอั่นมีกำลังใจในการแล่นคันเทนาแหน่
บอกบอกความลับไหม นั่งอยู่ตรงเนี้ยสองชั่วโมง กดดูอยู่นั่นแหละ
กดดูเบิ่งเบิ่งเจ้าของแล่นบ่
ดูแล้วดูอีก แม่น
ปั่นยอดวิว
เออ
ฟังยอด
สมอันสมให้เฮาอั่นแล่นเมื่อยเนาะอ้าย
เอาบัดนี้ฝากติดตามตอนต่อไปพี่น้องเหลืออีกจักเรื่อง
ยิ่งอันนี้น้ำจิ้ม
จิ้ม
อันนี้น้ำจิ้มจิ๊บๆฉากนี้ถ่ายบ่โดนมื้อนี้ได้มื้อนี้ถ่ายได้สองเรื่องแต่อันต่อไปมัน
ครับผม
ถ่ายวันละตอน
ถ่ายวันละตอนสามวัน
เลิก เที่ยงคืน
ตีตีสามมื้อสุดท้าย
คือวันสุดท้ายเลิกตีสาม
พี่น้องฝากแหน่เด้อค่ะแต่ว่าหนูไปซื้อเทาะเขียนคิ้วมาแท่งละหกบาทหนูมารีวิวอยู่นี่ แท่งละหกบาทพี่น้อง ป๊าดเลิศอยู่เดะล่ะเนาะ
เขาว่าปลอมแปมแสดงสมบทบาทคือครับ
แม่น
บ่บ่ได้แสดงเลย
ที่
ของแท้เลย
ชีวิตจริง
ชีวิตจริงมันก็
ของแท้เลยล่ะ
ป๋อมแป๋มไม่ได้แสดงเลยค่ะเรื่องนี้มันเป็น character
ที่
สุดยอดมาก
ของแท้เล่นวะ
แม่น
แน่นอน
ได้บทเขากับเจ้าของให้ ซิกลิกซอกลอกกิ๊กลิกก๊อกวอกเดี๋ยวนั้นบ่ได้
ยายเวอร์ยังครับยายเวอร์ยายเวอร์
เนาะบ่ได้แสดงเลยยายเวอร์ป๋อมแป๋มนี่เพราะว่าเป็นคนจั่งซี้นะ
ขนาดออกแป๊บเดียวนะเนี่ย
ไปออกนิดเดียว
เออขนาดออกแป๊บเดียวยังเขายังส้มหลาย
มีส้มอยู่ติบ่แม่นเพิ่น
มีมีมีเบิ่งไปเบิ่งเรื่อง
ส้มเต็มเลย
ป๊าดต้องกลับไปขอบ
ไปเป็นดาราอาชีพได้เพราะว่า
ไปไปไปดูในคลิป
ไปเป็นดาราไปเป็นหนูหินค่ะ
ที่
หนูหินมีแล้วหนูเหียนค่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกกำลังใจค่ะพี่น้องค่ะอันนี้แค่น้ำจิ้มนะคะจะบอกพี่ยาวก็แค่น้ำจิ้ม
ใช่
ยังมีบทแกงแล้วอีก
เรื่องที่เรื่องเรื่องต่อไปปล่อยประมาณมื้อใด
ปล่อยไปวันเมื่อใดพี่
อาทิตย์หน้า
เออครับพี่เบน
อาทิตย์หน้าอาทิตย์ละเรื่อง
อาทิตย์หน้าใช่อาทิตย์หน้า
ประมาณอาทิตย์ละเรื่องพี่น้อง
แมนอาทิตย์หน้า แต่อาทิตย์นี้ก็เบิ่งเรื่องนี้ไปก่อน
ยอดยอดเบิ่งไปค่ะพี่น้องพอได้หัวอยู่เด้
ย้อนเบิ่งไปก่อน แมน
ใช่
หัวจะมาเก็บท้องหมดเลยแล้วเตีย
ให้ให้พี่น้องเบิ่งเรื่องนี้ไปก่อน อี พีหน้าน่าจะอาทิตย์หน้าครับผมตอนนี้กำลังเฮ็ดเสียงอยู่
ใช่ครับ
ใส่เดี๋ยวทำเสียงมาใส่อยู่
อืม ตัดต่ออยู่
แมนแมนแมนครับผม
เพราะว่าเขาถ่ายทั้งหมดหลายเรื่องได้เกือบหาหกเรื่อง
หาเรื่องครับผม
หาเรื่อง
หาเรื่องครับพี่น้อง
พี่น้องรอติดตามเด้อ ครับ
ห้าตอน
ห้าตอนครับห้าตอน
ห้าตอนห้าอาทิตย์ก่อนเปิดวง
ติดตาม
นั่นแหละพอดี
เบิงเบิงไปซ้ำได้เบิงค่ายออพี่น้อง
ครับผม
เนี่ย
ลองครับลอง
เบิ่งให้ยาวไปเรื่อยๆพี่น้อง
ค่ะ
ครับ
เกิดเล่าใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ใหญ่ขึ้น
ไม่พอใจเสียงหัวเดี๋ยวเอียงกัน
ใหญ่ขึ้น
เออ
เดี๋ยวทีมงานมาครบทีมงานมาครบ
รุ่น รุ่นนี้รุ่นนี้จะยืดได้อย่างเดียวครับเอาไปใส่เครื่องรีดไอ้
ขาดพอ นี่เลย
จะโมงแล้วเดี๋ยวเราก็ออกมาไปเบิ่งเวลาก่อน
ปลาหมึกอะ
ไปสอง
แล้วก็มาหลุ่นหัวอยู่นี่ล่ะ
ไปสอง
โอ้ยเดี๋ยวเราออกมาบ่าย
กี่ชั่วโมง
มอมอยออก
บ่ายสาม
บ่ายสามก็
มาแล้ว
บ่ายสามแล้วก็ออกมาแล้วบ่าย
มาแล้ว
ไอ้ยักษ์โทรหาดูไอ้ยักษ์โทรหาดู
สาม
เฮ้ยอย่าไปกวนเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา
ไป
แล้วสีดา
แล้วบ่ได้
หลับเลย
เรานอนแล้วดาดิ
แต่เราด่าแต่เรามักเราด่าแต่
มึงอยากให้พ่อกับแม่มึง
แกต้องมา
มึงอยากให้พ่อกับแม่มึงยังมึงอย่าโต
แก นี่
อิหยังก่อน
อยากให้พ่อกับแม่มึงยังมึงจะโทรไปกัดใจเดี๋ยวเรานอน
รู้ป่ะเมื่อเช้า
เดี๋ยว เดี๋ยวมันสิด่าแม่นำเดี๋ยวนี้มันด่ามันด่ากู
สิบ
เพิ่นด่าหอดแม่เลย
พร้อม
สิบใบ
นี่พี่น้องพอกันใช่
มันบอก มันบอกว่าโง่คือแม่
ด่าบทไม่สนใคร
แกต้องมาลุ้น
มันบอกว่าโง่คือแม่มึงเนาะมันว่า
สี่โมงเย็นแกต้องมาลุ้นเพราะวันเมื่อเช้าซื้อไปสิบใบ ซื้อสิบใบ
เศรษฐีได้นั่น ซื้อสิบใบมื้อเช้า เลขสุดนั่น
พอกัน
บอก
ลอตเตอรี่
พอกันใช่กับ
บอกแล้วถ้าถูกอ่ะ
เห็นในเฟซอยู่
ให้เงาะห้าแสน
อืม
ไปซื้อรถเลย
ป๊าดมาช้าแล้วข่อยบ่ได้นำหมู่
มึงไงเขาเลย
บ่เอาแล้วคือบ่ให้เรา
อืม อืม
ขอให้อยู่คนเดียว
ให้ใจก็ลงเนาะ
น่ะ
เงาะพ่อว่าไงถ้าถูกหวยวันเนี้ย
อีหยังอีก เราให้รถคันหนึ่ง
ปื๊
เรา
ด
ตกลงกับเราเหรอดิ
เราว่าเลือกเอาเลย
ฮะ
เราเราว่า
ขณะขณะฟังเขาถึงลอตเตอรี่เขาสิให้เราล้านหนึ่งขณะฟังเราถึงเราสิให้เราล้านหนึ่ง
บ่ไปเดิมพันกันเดินบ่
สลับกัน
เราเราว่าเราให้งบหาแสนมึงไปเลือกเอาเลยวะนะ
อืมลูกหักตัวนี้
แต่คันว่าถือกะแยกย้ายเนาะ
อยากใหญ่เศร้ามึงไปใส่ก็ไปแล้ววะ
จ่ายค่าเหล็กซอยเราหน่อยเด้อ
จ่ายสดงดเซ็นเนาะ
ลอตเตอรี่เหรอพี่น้อง เนาะซื้อลอตเตอรี่
อ
ลอตเตอรี่
อีกจักหีน่อยแล้วก็ออกมา
ลอตเตอรี่หวยหวยรัฐบาล
รถแลมโบ้ปะเนี่ย
แม่นบ่บ่แม่น
โอ้ยรถแลมโบ้ครับ
แม่นอยู่บ่
แล้วผู้ใด
แม่รถแลมโบ้
แล้วผู้ใด
พี่อนิสา
แลมโบ้
ใช่ใช่
แม่มันก็งามแต่ละหกห้า
อ๋อ นี่ละตัวตึง
อืม
ตึงของแท้
หากินเลี้ยว
สองสี่หกห้า
รถเพียในสามารถพี่น้อง
ตึงจนจะปีแล้ว
แล้วเป็นตาฮักเป็นตาฮัก
แต่เราบ่ล่ะ
ใช่ ไททันน่ะ
พี่อนิสาเราเล่น
เอา
คือหยังเลย ยาย
ไง
หวัดดีเอ้ย
จะขึ้นมากับความมืดกะแค่ ขันฟ้าบ่ฮ้องฝนบ่ตกคือบ่ออกมาเนาะ มาดึงแม่ใครน้องเฮ็ดเฮ็ดอยู่
มอเตอร์ไซค์คันหนึ่งเขาขอดลูกแต่มอเตอร์ไซค์หกสี่สาม
ฟ้ามืดดีว่ะ
ฮะ พอลูกซื้อมอเตอร์ไซค์อยู่ไสล่ะแม่
ไม่ผิด
ฮะ
โอ้ย
มีเอ้า ไอ้กระเป๋าน้องอยู่ไสวะ
ทิมไว้ไหนล่ะ
ติดอันแดงซะคลิปก็ได้ ลืมโทษอภัยค่ะพี่น้องค่ะเสียมันตัวน้อย
อ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับพี่น้องแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจฝากติดตามซีรีส์
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
พร้อม
อี พี สองอาทิตย์หน้าค่ะพี่น้องค่ะ
อี พี สองปล่อยอาทิตย์หน้าครับพี่น้อง
นางเอก
ใหญ่จะมาแบ่งข่อยเนี่ย
ลำเพลินโชว์จ้ะ
ครึ่งหนึ่ง
ปาดสวยเนาะ
เอาไหมข่อยครึ่งหนึ่ง
สมกับว่าวงไม่เนาะอึดอยากอึดกินจนว่าจ้อยมาเห็นเมื่อเนาะ
สั่นหลานหัวหน้าเราก็บ่ได้สิมาเลี้ยงดีปานวงหนึ่งเนาะ
แม่นบ่ วงหนึ่งว่าถ้าได้ดักตลอดแห่นี่เออค่ะก็
เฮ็ดอีหยังเลยบ่รู้
อ้าวไอ้งอสวัสดีจ้าไอ้งอมันถึงไง